โอเค ไม่ไม่ไม่ อืม เห็นไหม ขยับปะ น่าจะขยับนะ อืม น่าจะได้ไม้กันแล้วมั้งมันขึ้นไปรับแล้วเนี่ย เนี่ย แถวๆเนี้ย ที่ให้ไปล่าสุดเกือบๆนะ แอบเสียวๆนะมีเกือบโดน ที พี เอ้ย เอส แอล <laughs> โอ้ยนี่ ซัดมาตั้งแต่ไอ้พวกสวิงนี้แล้ว เสียเหมือนกันมันมีแท่งอะไรก็ไม่รู้สัตว์แม่งอยู่ดีขึ้นมา เออก็เกี่ยวหมดทั้งดุนน่ะ stop อยู่เนี่ย แถวๆนี้เลย เนี่ย เออ ไม่โดนไม่โดน เออไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยแต่ว่ามันเช็คจบแล้ว Liki เนี่ย Liki เล็กเนี่ยเช็คจบแล้ว test trend line เด้งลง น่าจะ วันจันทร์เปิดมามันน่าจะ ย่อลงมาได้ นี่ไงก็เนี่ยตรงเนี้ยลงมาเยอะนะเกือบห้าพันจุดนะ ห้าพันจุดอะ กูก็ไม่ได้ปีดเนี่ยย่อขึ้นมาตรงเนี้ยเติมด้วยนี่ย่อตรงมาตรงนี้แล้วอะ <laughs> ย่อตรงนี้แล้วก็นึกว่าจบแล้วไง ขึ้นอ้าวไปเลยทีนี้ไป ก็มาโดน เอส แอล ตรงนี้มั้งเออแถวตรงเนี้ย อืมสรุปแม่งไต่เทรนไลน์ต่ออะ เออ ก็ว่าแล้วแหละว่าแบบ ซีมันจบมันมันไม่หลุดหลุดไฮเก่าไงก็ว่าแล้วมันต้องแปลกๆเออแต่ก็นึกว่าแบบเอ้ยมันถือไปเข้าไปแล้ว มันก็เทลงมาก็โอเค อืมอันนี้ confirm แล้วมัน หลุดมาละ เออ หลุดมาละก็ อันนี้ขยับมาตอนนี้ ตอนนี้เป้า ถ้ามันจบจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูก่อน ครั้งนี้จะต้องแบ่งผิด อืมถ้าสมมุติแบบมันลงมาใช่ไหม ไม่ ไม่ไม่ไม่ถ้าสมมุติใช่ไหมมันลงมา เนี่ย ลงมาแล้วมันติด trend line มันไม่ยอมลงต่ออะ เบรกจริงมันต้องเอาแบบชัวร์ๆนะ เนี่ย ลงมาเส้นแดงก็คือห้าห้า อันนี้เช็คจบจริงๆละเออ แต่ถ้ามันเนี่ย มาติดตรงเนี้ยแล้วแม่ง sideway อะออกข้างอะเออแม่ง ปิดไปสักแบบห้า ปิดห้าสิบเปอร์หรือไม่ก็ปิดหมดก็ได้แต่ว่าแบบ ก็ปิดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน อืม ถ้าเด้งขึ้นมา ถ้ามันเด้งขึ้นมานะ ค่อย ค่อยแบ่ง take ไป เออ เพราะว่าตอนแรกก็ คิดไว้อยู่แล้วแหละว่าตรงเนี้ยมันแปลกๆ อืม อันนี้ก็พอจบได้นะ เป็น impulse ได้อยู่ เออ เช็คจบโดยปกติมันก็จะ เอาวัดแบบไอ้นี่ก่อนนะ ใช้ Fibo อันนี้พอเรา Fibo กันแบบ เช็คจบก็คือเนี่ยพอดีเห็นไหม หกสิบเอ็ดจุดแปด มันหลุด trend line พอดี ก็เนี่ยหกสาม อันนี้เป็น เป็นเส้น ที พี เส้น ที พี แบ่ง take ถ้าแบบไม่ไม่ได้อยากถืออะไรเงี้ย อืม เส้นเขียว อืม อันนี้มุมมองหนึ่ง แบ่ง ดูหนึ่งชั่วโมง อืม หนึ่งชั่วโมงยังมันยังไม่ได้ confirm นะ ถ้าจาก อี เอ็ม เอ ไป หลุดเส้นเส้นสิบมาเออ แต่ยังไม่ได้เส้นหกสิบมันยังไม่ได้หลุด มีมาเยื้องๆตรง false break แล้ว ก็ต้องระวัง เส้น เอ็ม สามสิบก็ กลางๆกำลังจะเปลี่ยน เอ็ม สิบห้าเปลี่ยนละ test ด้วยนะ test แล้วอยู่ เออ test แล้วอยู่ ก็อาจจะลงได้ อืมอันนี้เป็นมุมมองแรกแบบ จบสวิงใหญ่ จบทั้งสวิงใหญ่แล้วก็สวิงรอง สวิงรองก็เป็น C เหมือนกัน เส้นฟ้าเนี่ย swing รอง สวิงย่อยก็เป็นเส้นม่วง จบ จบสวิงย่อย เออ ถ้า จบลงมา break trend line เนี่ย มันก็ จบ swing รองก็คือไอ้เส้นสีฟ้าอันนี้ อืม จะเช็คจบไอ้ C สีม่วง ก็คือสวิงใหญ่มันก็ เนี่ยทั้งชุด เอาทั้งชุดเลยนะ เอาแบบชัวร์ๆเอาทั้งชุด นี่ไง เส้นอยู่นี่ จบเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดสองหกเจ็ดเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดสาม สวิงจบละ แนวโน้มมันก็จะเป็นเทรนขาลงมา เออ อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าหวังถ้ามันจะจบจริงนะเออ เนี่ยเทียบเทียบเวลาเลย เทียบเวลา ระยะเวลาเอาระยะเวลาการเบรกก่อน ประมาณ เอาค่าประมาณ อืม นี่เอาอันที่เท่าไหร่ วันพฤหัส ก่อนหกโมง ต้องต้องใช้เวลานะ ไม่เกินกรอบกรอบขาว เออ น้อยกว่าได้ แต่ห้ามเกิน เท่ากันได้ เออ ไม่ควรเกินมันจะ ไม่ใช่ เนี่ย เอาเอาง่ายๆเนี่ยวันจันทร์เราควรเห็น เทลงมา เทลงมาเลยนะ เราอาจจะมาเทลงมาแค่นี้ก่อน แล้วก็ rebound ขึ้นไปเล็กน้อยบางครั้ง rebound นิดหน่อย แล้วก็เทลงต่อ อย่างเงี้ย อืม ก็จะสวย หรือวันจันทร์แม่งจะหลุดลงมาเลยก็ได้ ทุบลงมาเลยเออ เป็นไปได้ไหมเดี๋ยวลองดู ก็ยากนิดนึง หรือได้วะ volume ช่วงนี้มันก็เยอะอยู่ อืม ก็ได้ ทุบหลุดลงมาเลยก็ได้เออ volume แรงอยู่ นี่แผนแรก กรอบระยะเวลาเบรกได้ละ เออ เพราะงั้นถ้าสมมุติ ไม่มีไม้ด้านบนตรงนี้มาใช่ไหม เบรก เอาชัวร์ๆก่อนนะ เบรกมาก่อน เส้นแดง ตรงนี้ แล้วก็เห็นการพักตัวที่ค่อยๆพักตัว ขึ้นไปอย่างเงี้ย เออ ถ้ามันติดแถวๆ trend line ตรงเนี้ย แล้วไม่ไปไกลขึ้นใช่ไหม ก็ ก็ short ลงมา เออ ก็ short ไป แต่ว่าเดี๋ยวกรอบการรับเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน อาจจะใช้อันนี้ ก็ได้ ไม่รู้นะ อันนี้ยังไม่รู้ว่ามันจบตรงไหน เอาประมาณเส้นแดง จบเส้นแดงนะ อืม รับตรงนี้ stop loss ประมาณนี้ ถึงปะวะ อ่าอยู่ทั้งหมด stop loss ประมาณนี้ ที พี เอา ที พี แบบปกติ ก็คือสามสี่เท่า หรือสามมา แต่เราเล่นสวิงประกอบอะ เออ อันนี้จุดเข้าใช่ไหม ก็ เส้นแดงก็ได้ confirm จบ ได้สักห้า R หรือจะถ้ามันจบแล้วก็วางไว้ตรงนี้ก็ได้ Important low คือ low ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้น อืม วางไว้ตรงนี้ก็ได้ เออ ตัวนี้ก็พอได้นะแปด R หรือแบบถ้ามั่นใจว่ามันจะจบจริงก็ตรงนี้ก็ได้ อืม ได้เท่าไหร่แล้ววะสิบ R เออ เข้าไป อันนี้ต้องรอดู ระหว่างทางก็รอดูอะถ้ามันติดโซนแถวเนี้ย จบนะ จบแถวนี้ อาจจะต้องเลยมานิดหน่อย อะ เส้นแดงก็ได้ เอาเส้นแดง จบ ตรงนี้ดันขึ้นมา ก็ตี trend line ไง ได้ได้โซนแล้ว อันนี้โซนจบ ดันทะลุขึ้นมาทำ high ตรงนี้ ตีมา ตี trend line ไป ได้กรอบ trend line แล้วอะระยะมันก็ประมาณมีตรงนี้เห็นไหมมี flip zone ตรงนี้ อืม นี่อยู่ระหว่างนี้ flip zone แล้วก็จุดที่จะเข้า เข้าตรงนี้ stop loss ยังไม่รู้ว่าว่าสวิงนี้เท่าไหร่ก็เอาไปเผื่อๆเท่ากับไอตัวก่อนหน้า อืมสองจุดไป เนี่ย รับของไปสองไม้ ได้เท่าไหร่ละยี่สิบสาม R อืม แต่ก็ต้องไปดูอีกทีนะ ไม่ใช่ว่าเข้าไปเลย มันยังไม่ได้ confirm อะไร อันนี้ให้เป็นแบบ เป็นไกลๆไปก่อน อืม งงหมดแล้วอะประมาณนี้ ตอนนี้เราต้องรอ รอมันเบรกชัดเจนก่อนอะ อันนี้แผนแรก แผนสอง คือ แบบนี้ อันนี้อยู่ในภาพใหญ่นะ ยังไม่รู้ว่าว่าตรงนี้เป็นอะไร เออ อันนี้มันจะต้องใช้เวเอ่อเวลานานนานอยู่ อืม นี่ หรือบิกินี่ไหม อะ จบนะ อันนี้ในมุมมองถ้าจบ C ไต่หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดู C จะไต่ยังไง อันนี้ช่างมันไปก่อน เพราะอันนี้มันเป็นภาพใหญ่ บิตคอยน์อืมก็พอไปได้นะเนี่ย มีเส้น อี เอ็ม เอ มารับไหมเอ่ย เส้นนี้อยู่ในกรอบเส้น อี เอ็ม เอ อยู่นะเออ ตรงนี้เป็นโซนอะไร Support Line อืม ก็รับอยู่นะ จะเล่น buy กันเลย สมมติ buy ไป checklist อาจจะรอ รออย่างเงี้ย รอ break break ย่อนี้ เอา high นะ อืม รอ รอเสียโครงสร้าง อืม รอเสียโครงสร้างนะ ราคาดัน อันนี้ ราคาดัน break break หลุดนะ ตีชุดนี้ก่อน ชุดนี้ เบรกเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องไปรอดู เอากรอบโซนนี้ กรอบเบรก อะ กรอบเบรก ดันขึ้นไปตรงนี้ อืม ถ้าอยู่นะ แล้วมันมีการลงเราก็ ใช้ตรงนี้ ชุดพักตัว sideway ตรงนี้นะ เออ ชุดนี้ ตีก่อนหนึ่งอัน ตรงนี้เหมือนจะเป็นชุดพักตัวใช่ไหม ก็ตีอันนี้เพิ่มก็ได้ อันนี้หนึ่งชุด สมมติสวิงจบด้านบน เราก็ล่ากนี้ไป อะ ล่ากนี้ไป ถ้ามันจบตรงนี้นะ เข้ารับของที่ศูนย์ stop loss ที่หนึ่ง ลบหนึ่งก็คือสองเท่า อืม ที พี ก็ไป อันนี้มันไกลไป ที พี ไปตามระบบก็อาจจะสักสี่ อาร์ รอบนี้น่าจะพอไหว หรือแค่นี้ก็ได้สามเท่า อืม ก็สองเปอร์เซ็นต์น่าจะเก็บช่วงวัน วันเสาร์อาทิตย์ได้ดี อืม ฮะ อันนี้คืออันแรก ถ้าสมมติอันนี้แหกใช่ไหม เราก็เปลี่ยน เปลี่ยนกล่อง เอากล่องนี้มาใช้ นี่เห็นไหม เป็นชุดเข้าอีกชุดหนึ่ง เข้าตรงนี้ไม้ stop loss ได้ดีนะ เราเข้าไปเลย สามารถ อืม นี่ เรามารับ เอออะ เนี่ย รอย่อลงมารับดันขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่ต้องรอดูชุดนี้เบรก เบรกยังไง จะได้ตัดสินใจได้นะว่า ว่าจะเอา sideway ไหนเข้า อืม sideway นี้ก็ดี มี มี flip zone เออ มี flip zone นะ ที เจ ดีนะเนี่ย ลงมา ใครได้รับเนี่ยสามไม้ก็กำไร เยอะละ อืม อะ เอาศาสตร์อื่นมานะ อันนี้เป็นอีกมุมมองหนึ่ง ถ้าสมมุติเนี่ยมันลงมา มองเฝ้าระวัง ถ้ามันลงมาแล้วมันติดกรอบไปสองกรอบเนี้ย เออ อาจจะมองได้นะว่าแบบ มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเทรนที่จะดันขึ้นไปอีก อืม เดี๋ยวค่อยมาตามกัน เพราะตอนนี้มันยังไม่ไม่ได้ confirm ให้เป็นมุมมองสำรองของไอ้มุมมองมุมมองหลักที่เราตามมานี้ เออ ที่เราตามนี้ อืม ต่อไปไปใช้อีกตัวหนึ่ง นี้ขอลบก่อนนะ อะ ไปไล่ระบบ เดี๋ยวไปไล่ระบบ อะ เราจะไล่ไล่ตาม เอช วัน หรือ เอช โฟร์ ดี อะ เอช โฟร์ ดีกว่า ดู เอช โฟร์ ก่อน อะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็น low ที่มัน sweep ใช่ไหม นี่ sweep แสดงว่าตรงนี้เป็นมองเป็น long term long term low ก็คือ low สำคัญละ low ชุดนี้คือ low สำคัญ อืม low สำคัญ อันนี้ก็เป็น short term short term low อันเล็กๆขึ้นไปอีก อืม ตรงนี้ก็เป็น short term อืม short term low break เราใช้ sideway นี้ตาม sideway นี้นะ น่าจะรับของแล้วแหละ นี่ไง อะ แล้วแต่ ถ้าถ้าเรามองว่ามันยังไม่จบอาจจะรอเข้าจุดนี้ก็ได้ ชุด false break ตรงนี้ เออ นี่ตรงกับ ตรงกับโซน flip zone ก็เข้า เข้าสักสามแปด stop loss ตรงนี้ ที พี ดันขึ้นไป ถ้าจะ run trend ไปต่อ อันนี้เลย สามเท่า ห้า อาร์ นะ เออ แต่อาจจะรอดูก่อนเพราะนี้มันเป็นภาพใหญ่ใช่ไหม อืม อาจจะรอดูใน เอ็ม สิบห้า มันทำเสียโครงสร้างอะไรตรงนี้ อืม เอาแบบค่ามาตรฐานเนี่ย ขึ้นไป อย่างนี้ อ่า feel นี้ อ่า ก็เข้า แต่ถ้าแบบเราขี้เกียจมาดูเงี้ย เออ ก็ตั้งไว้เลยตรงนี้ ยอมตรงนี้ อืม ชุดขึ้นไป หวัง ขึ้นไปเท่าไหร่เจ็ดพันจุดเออ อันนี้ก็เป็นอีกอีกอีกตัวหนึ่ง ไล่ตามดาว ตามดาวใน เอช โฟร์ ไป เออ ชุดพักตัว อันนี้มันถึงเท่าแล้ว เรา เรา เราไม่ได้เข้าจุดนี้ละ เออเพราะตรงนี้มันมารับแล้วไง ศูนย์มารับแล้ว อืม ศูนย์มารับแล้ว stop loss สองพันจุดอะ ไหวไหม <laughs> เออ ถ้าจะแบบในมุมมองที่จะ bias ที่มันจะขึ้นไปอะไรเงี้ย อืม อืม สิบห้านาทีมันตัดลง ตรงโซนตรงนี้ เป็นโซนรับไอ้นี่อยู่นะ อ่า อี เอ็ม เอ ของ สี่ชั่วโมง อยู่ในโซนรับอยู่ ก็พอได้นะ อืม แล้วตรงนี้มีอะไร มีโซนรับ อี เอ็ม เอ หกสิบ เส้นขาวเนี่ย รับอยู่ ก็มีเซนที่มันจะพาขึ้นไปต่อได้ ถ้าเราจะไม่ไม่ไม่สนใจประเภทขึ้นอ่านะ เออก็ประมาณนี้ มีประมาณนี้ ได้ทั้ง buy ทั้ง sell แต่ส่วนใหญ่ จะเล่น sell นะครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะเล่น sell เออ เพราะราคามันค่อนข้างสูงละเออ ค่อนข้างสูง แต่จริงๆเราก็ไม่ไม่ได้มีแบบเงินที่มันจะไปคาดหวังให้มันกลับตัวได้เลยอะไรเงี้ยอืม ก็ตามไปก่อนก็ได้เนี่ย ตามไปให้สุดนะ เออ ตามให้สุดทาง ก็จะแหกตรงเนี้ย เออ ให้มันแหกไปเลย เสียหนึ่ง R ตามเทรนไป เสียหนึ่ง R ดันทะลุแหกตรงเนี้ย เฝ้าระวัง เออ ลงมาเบรก รอลงมาเบรกตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็ได้ เอาแค่ sweep ตรงนี้ อืม sweep ตรงนี้ อ่า เพราะว่าไอ้นี่แล้วนะ มัน confirm กลับตัวละ ก็ใช้ชุด sideway อาจจะรอดูว่าระหว่างทางตรงนี้มีหรือเปล่า เออ ถ้ามีก็ใช้ตรงนี้ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้กล่องนี้ กล่องใหญ่นี่ อะรับ เบรกตรงไหนไม่รู้ ก็ไล่ตาม low ไป เออ เบรกตรงนี้ สมมุติเบรกตรงนี้นะ แล้วก็เด้งขึ้น อย่างนี้ มีการเด้งขึ้นเล็กน้อยก็เอามาทาบ ตรงนี้มาทาบ เข้าตรงหนึ่งเท่า อ่า ทีที่มันอาจจะ เอส แอล มันอาจจะเยอะไปหน่อย อาจจะเยอะอยู่ นี่ห้าพันจุด ถ้า เอ่อ ไม่ไหวก็อาจจะรอ อาจจะยอมที่หกสิบเอ็ดจุดแปดตรงนี้ก่อน เออ เพราะถ้ามันมันมันจะลงมันก็ไม่ควรจะมาขึ้นข้างบนขนาดนี้ละ เออ หรือมันจะขึ้นไปอีกก็ได้ เพราะมันยังไม่ได้ขาดกดดี อาจจะทำ false break ของ high ด้านบน อืม ก็ไปสามเท่า นี่ ตรงนี้ก็หมื่นจุดแล้วนะ เออ ก็ ห้า อาร์ คุ้มเสีย เอาให้ถึงห้า นี่ คุ้มเสียก็เล่นนะ อืม เบรกตรงไหนไม่รู้อาจจะไม่ได้ราคานี้ก็ได้เออ แต่ตรงนี้มันระยะพอดีนะ เออ มี flip zone เข้าตรงนี้ก็ได้ อะ อันนี้ให้เป็นสองหน้า ในกรณีถ้าไอ้ไม้ตรงนี้มันแหก ก็ใช้การเมื่อกี้เล่น อืม อันนี้ก็ตามไป อืม ประมาณนี้ ยู เจ ลงแล้วแหละ จบเสร็จแล้วเนี่ย มันค่อยๆ ใช้เวลาละอืม อืม ได้ไหมเอ่ยอ่าได้อยู่นะ ทำลงเป็น channel อืมอาจจะเป็น feel นี้ปึ๊บแล้วค่อยเด้งขึ้นเออขึ้นไปอีกอย่างนี้ก็ได้ ต้องรอดูไพ่มันยังไม่ค่อยมาชัดนะไอตัวนี้ เออ ไอตรงนี้น่าจะเป็นนอนด้วยชุดเป็นนอนดันลงเพราะมันช้า ส่วนอ้าวอีกเรื่องมารับนะ เออมารับ โซยังนะ ยังไม่ได้รับ อืม เอ็กซ์ อาร์ พี ต้องรอรอย่อลงในภาพใหญ่ อ่ะ นี่นะจุดซื้อ จุดซื้อ เอ่อ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ซื้อเป็น spot นะ เพราะว่าทรงมันสวยอยู่ เอ็กซ์ แอล เอ็ม อืม ทรงสวยอยู่นะ เออ ทรงตอนเนี้ยสวยอยู่ เออเล่นเข้าตรงเนี้ยแรงขึ้นไป อืม เอ ดี เอ ก็พอได้ หลุดแล้วแรงกลับขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็พอพอพอ พอได้ รอย่อลงมาเราค่อยซื้อตรงประมาณเท่าไหร่ อ่า หกสิบเซนนะประมาณ ไม่หกสิบเซน ไม่ใช่ที หกสิบเซน เข้าตรงนี้ มานา ได้นะตรงนี้มานามา มันมาเท่าไหร่ ตอนนี้กลับลงมานะหน้าทุน เออ นู่นต้องมานา ร้อยนะร้อยเหรียญ ซื้อได้ เข้าเนี่ย เข้าตามเส้นเขียว อันนี้ไปสามสามชุดสามชุด ทยอยเข้าซื้อ ประมาณนี้ สามรอบแบ่งรอบเนี้ยนิดนึง อันนี้อาจจะเป็นเท่าไหร่ อืมยี่ห้ายี่ห้าห้าสิบ อืม หรือจะ สิบสอง สิบสอง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่ สิบสองยี่สิบสี่นะ แล้วก็สี่สี่สิบแปดตรงนี้ อืม มาดิงเกลไป ให้ ระยะมันลงมา เราก็จะได้ไม้แถวๆชุดนี้ เส้นน้ำเงิน ประมาณสามสิบเซน อืม ก็ประมาณนี้ อืม ประมาณนี้นะวันนี้ อืม อันนี้ก็รออยู่ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อืม ดี เอ็กซ์ วาย ยังขึ้นอยู่นะ อืม พอขึ้นอยู่นะ ดี เอ็กซ์ วาย ขึ้น ขึ้นตามทองไปเลย เออ ก็ประมาณนี้